คุณอยากจะล้างหนี้ของคุณให้หมดเลยไหมทำอย่างหนึ่งครับ ไปเรียนทักษะที่หาเงินได้ครับ ทักษะที่หาเงินได้ที่ดีที่สุดในโลกเป็นทักษะการขาย ใช่ครับทำไมครับทักษะนี้จะทำให้คุณล้างหนี้ได้เร็วที่สุดอย่างหนึ่งครับ เวลาคุณไปเอาทักษะการขาย ทุกองค์กรในโลกนี้ทุกบริษัทใช่ไหมครับ ต้องการยอดขายเพิ่มครับ แล้วเวลาคุณไปทำให้เขามียอดขายเพิ่ม คุณมีเงินเดือนด้วย คุณมีค่าคอมด้วย คุณยิ่งทำวันหนึ่งทำเลยครับ ไปหา job ไปหางาน เอาทักษะนี้ไปหาเงินเลยครับ วันหนึ่งหกชั่วโมง แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงทำไปเลยครับ คุณทำจนเงินมันเข้ามาเยอะๆ เพราะว่าทักษะการขายเป็นทักษะอันดับหนึ่งในโลก เพราะว่าคุณยิ่งทำเยอะ คุณยิ่งได้คอมเยอะ ทักษะอื่นไม่ได้ดีเท่ากับทักษะการขาย ผมจะยกตัวอย่าง วันนี้ครับผมนั่งอยู่ที่ออสเตรเลีย ปกติผมจะอยู่ออสเตรเลียนะครับ ผมก็มีกิจการที่นี่ business ผมเหมือนกัน business บางทีมันติดหนี้ติดอะไรมี cash flow ปัญหาใช่ไหมครับใน business บางทีว่าเฮ้ยเงินหมุนไม่ทันเราจะทำยังไง ผมจะใช้ทักษะการขายผมไปหาลูกค้าเพิ่มเลย ผมจะไปหาลูกค้าเก่าๆ แล้วผมจะทำ offer ใหม่ ผมจะปิดการขายใหม่ ผมจะใช้เทคนิคที่ให้ลูกค้าซื้อเพิ่ม หรือว่าให้ลูกค้าใหม่ ๆ เข้ามา หรือลูกค้าเก่าๆอ่ะที่ไม่เคยซื้อแล้วกลับมาซื้อใหม่ อันนี้เป็นทักษะการขายครับ ทักษะการขายจะทำให้ยอดเงินคุณนะเพิ่มขึ้นมากที่สุด เวลาคุณมียอดเงินเพิ่มขึ้น คุณมี cash flow แล้วถ้าคุณติดหนี้ใคร คุณไปเรียนทักษะการขาย คุณนะสามารถสร้างตัวเองให้โตขึ้นได้ ให้เก่งขึ้นได้ มีความสำเร็จมากขึ้นได้ คุณไปดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณก็ได้ ครอบครัวคุณก็ได้ ซื้ออะไรสำหรับตัวเองก็ได้ครับ แล้วก็เวลาคุณเริ่มทำเงินแล้ว คุณก็เริ่มจ่ายหนี้ใช่ไหมเวลาคุณเริ่มจ่ายหนี้ให้คนอื่นแล้วอ่ะเขาก็เห็นว่าเอ้ยคนนี้มันจริงใจจริงๆนะเขาจ่ายหนี้เราเขาก็เลยจะมีการผ่อนผันนิดหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าไปเรียนทักษะการขายเอามาช่วยเหลือตัวเอง เอาไปช่วยเหลือคนอื่น เอาไปช่วยเหลือครอบครัวคุณครับ ผมคิดว่าทักษะการขายดีที่สุดในโลก ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วครับ เวลาผมอยู่ใน job นะนานมากแล้วนะ ที่ออสเตรเลียเหมือนกันครับ ผมอยู่ที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้วครับ แล้วตอนนี้เรามาแชร์กับที่เมืองไทยด้วย ผมอยากจะให้คุณดูครับว่าคนไทยนี่สุดยอดนะ เก่งมากเลยนะ ทักษะการขายถ้าคุณเอาไปใช้นะ โอ้โห คุณไปทั่วโลก ผมอยู่ทั่วโลกนะเขาบอกว่าคนไทยนี่สุดยอด มนุษยสัมพันธ์ดีมาก คุยก็ดี คนมีมารยาทดีมาก ถ้าคุณเอาทักษะการขายมาใช้ใน business คุณทำเป็น service เป็นช่วยเหลือคุณขาย product tourism ก็ได้ คุณดูสิ business คุณจะโตเร็วมากเลย เงินจะไหลเข้ามาหาคุณเยอะแยะเลย ผมพูดได้เพราะว่าผมอยู่ออสเตรเลีย แล้วทุกคนเวลาเขาได้ยินเรื่องประเทศไทยใช่ไหมคนไทยเขาบอกว่า Thai people very good คุณก็ไปเรียนทักษะการขาย แล้วก็ให้ทุกคนในโลกนี้ดูว่าคุณน่ะคนไทยเก่งที่สุด คุณก็เอาเงินนี้ไปช่วยเหลือคุณได้ ช่วยเหลือครอบครัวคุณได้ ช่วยเหลือทั้งประเทศได้ ไปเรียนทักษะการขายครับ แล้วถ้าคุณอยากจะเรียนทักษะการขาย คอมเมนต์หาผมก็ได้ครับ ทักมาหาในไลน์ผมก็ได้ครับ ผมจะเปิดคอร์สสอนทักษะการขาย